กินด้วยคนมากินด้วย ฝ่ามือแม่อร่อย
ฝีมือ
ฝีมือแม่อร่อย
เออ ไม่ใช่ฝามือ
ฝ่ามือแม่อร่อย ฝีมือแม่อร่อย
วันนี้ได้ไปโรงเรียนหรือเปล่า
วันนี้วันหยุดชดเชย
หยุดชดเชยอะไร
หยุดชดเชยไง
ก็รู้ว่าหยุดชดเชย หยุดชดเชยอะไร
รู้เหรอ หนูก็พูดอย่างนี้แหละ หยุดชดเชย
คุณครูสอนไหมว่าเวลากินอาหารห้ามพูด คุณครูได้สอนไหม ไม่มีหรอก คุณครูสอนอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ สวัสดีครับหรือยัง
ไข่ครับ มากินกัน
พี่อิงไปไหน
พี่อิงนอนอยู่ครับ
ยังไม่ตื่นอีกเหรอ
ใช่ครับ
อิงตื่นสายแล้วไง เอา วันนี้เราจะไปไหนกันดี
ไปหาตาทองครับ
ไม่ไปหรอก
หนูอยากไปหาตาทอง
ตาทองพาทำอะไร
บ้าน ให้หนูดูอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ ไปนาไหมวันเนี้ย ไปจับปลาที่นากันไหม ไปจับปลาที่นากันไหม
ไม่ได้ มันมีปู
ก็นั่นแหละ ไปจับปูกันไหม เมื่อวานนี้แบบฝนตกหนักมากเลยเนาะ
ฝนตกหนัก ปูก็จะตกมาจากฟ้า
ปูไม่ได้ตกมาจากฟ้า
แต่มันตกมาจากฟ้าเมื่อคืน
ใครบอก
หอยก็ตกมาจากฟ้า
หอยก็ตกมาจากฟ้า ไม่ใช่ละ ใครบอก ใครบอกหนู
แม่
หอยกับปูมันอยู่ในนา
ไม่ใช่มันอยู่ในท้องฟ้า แต่ว่าจะเอาหอยไปเอาปูไป พยาบาลก็จะปูพยาบาลก็เอาปูไปจำไม่ได้
เทวดาเอาปูไป
เทวดาที่มันขี่เทวดาได้อย่างเงี้ย
มั่วหรือเปล่า อร่อยนะเรากินข้าวเช้ากันละ
ก็ห้อง
อะไรลูก ข้าวหมดเลยเออ
เข้ามาเลย
โอ้โหเก่งมากเลยนะฮะ
แล้วก็เก่ง
แม่ก็เก่งหนูก็เก่งโอเคเอาไปไว้ที่จานที่ล้างจาน
สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้น้องอิงกะพากันมานาเด้อค่ะ นี่คือบรรยากาศเด้อค่ะพี่น้องสีพากันไปเห็ดอิหยังก่อแม่
ไปเอาหลอด
ไปเอาหลอบเด้อค่ะพี่น้อง
ไปเอาหลอดก็ขึ้นมาเฮือน
ไปเอาหลอบกบกลับขึ้นมาเฮือนนะคะพี่น้องเฮาก็มากัน3คนนะคะก็มีน้องอิงแม่นุ้ยและก็น้องจัตเตอร์เด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็กำลังไปเด้อค่ะแต่หนทางเละแห้ง อันนี้ก็คือบรรยากาศทงหน้าของตะทองค่ะพี่น้อง โอ้ยสองกล่องทรายก็พอไปนะคะเพราะว่า ตอนที่เขาขับรถมัน รถมันกัสีเด้งเด้อเดียงดัง
ว่าทุ่งนา
โอ้โหเขาลมนะคะพี่น้องเขาลม เสียงบักจัดเตอร์นะคะ
ก็ฝนมันตกข้าวมันก็ล้มเซ
เบิ่งค่ะพี่น้องโอ้ยเขาลม โอ้นี่ก็เป็น สระน้ำนะคะพี่น้อง
ล้มเซ
ฝั่งนี้งามงามเลยพี่น้องเนี่ย นี่ค่ะพี่น้องตอนนี้เราก็ใกล้ถึง จุดหมายค่ะเลยนะคะพี่น้อง
โอ้ไปได้แล้วเนี่ย ก็เองอย่ายืดเลยแม่ขับรถไม่ได้ เดี๋ยวให้พี่อิงถ่ายว่า
บรรยากาศยางงามเลยนะคะพี่น้อง ตรงนี้เขาค่ะเจออันเกี่ยวเขาเลยเด้อตัดหญ้า
สวัสดีครับหรือยัง
แต่ครับ
จะพาไปนาแล้วครับ
จะพาไปนาแล้วครับ
โอ้ทำกล้องดีๆให้มันโดนหน้าตัวเอง ให้เขาดูหน้าปากแปรๆเหรอ ปิดก่อนก็ได้ไม่รอดปิดก่อนก็ได้ไม่รอด
บลอด ปิดก่อนปิดก่อน สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดหน้าเฮาเลยเด้อค่ะ
ถือก็ไม่ ถ่ายกับน้องเนี่ย
ต่อไปจะหนู
สวัสดีครับก่อน
เฮ้ยครับพ่อน้อง วันนี้จะมาน้ำนะครับ
ดูกล้องมั่งที
จะปิดก่อนหนทางมันขาดเลยเนี่ย
ไปหอดแล้ว
หดแล้วนะคะพี่น้องเดี๋ยวจัดเปิดก็กำลังสิพาเข้าไปเด้อค่ะ
ดูสินี่เองอ่ะ
อะไร
ดู
ข้าวอ่ะลูกข้าวใครอันเนี้ย
แม่ตะทอง
เออไป
ลมลม อย่าวิ่งสิ เดินตามไม่ทัน ไปเดินไป งานแต่งค่ะงานแต่ง สวยมาก สวยมากเลยสิโอ้ค่ะค่ะไป วิ่งวิ่ง เฉียดจ้อย
พี่น้องข้าวล้ม เมื่อคืนนี่ฝนตกค่ะเมื่อวานนี่ ฝนตกเบิดมือเลย ผลปรากฏว่าข้าวล้มนะคะ นี่ค่ะ เขากะ สิได้กินอยู่แต่ว่าคือ แล้วแต่พ่อใหญ่จะเปิดแล้วมากระตาเลยเด้อค่ะ บ่ค่อยได้มาดอก
ขึ้น
แม่หนุ่ยไปหาแต่เฮ็ดเปิดวะ
เจอแล้ว
เดินไปเลยตรงไปไม่ใช่ตรงนี้ ใช่ไหมโป้
หยุดหยุดก่อนหยุดก่อน
อิงมันหยานเลยนะ ของอิงมันหยาน
ไปเดิน วิ่งวิ่ง
อิงอย่าไปดึงหนองที่ละลูก
โอเค
ปล่อยให้มันย่างอิสระมัน
แต่อย่ามันตก
มันมาตกดอก
จับมือกัน
โอเคไปพี่อิงจะลงไปเอาตาปิดน้ำไว้ มานี่ลงไปเปิ้ลลงไป
ได้เหรอ
ไม่ได้ หมายถึงว่าจะมาใกล้ๆแม่ไง
ไหนอยู่ไหน
หรือหาดูปลาตาจะเอา หญ้าเอาอะไรปิดไว้ เปิดเข่ามึง มาเปิดเนาะ เห็นบ่ ถอดเกิบที่ละลูก
ไม่อยากเปียก
เอา บัดจังหนึ่งคือเล่นน้ำดีแท้
หมดกัด
นั่นแหละมีสองอันเด้ ให้พี่อิงทำการเด้อค่ะ มีป้าบ่
บ่หูยามันอันนี้ไว้
เอาหญ้าออกถอดเกิบแล้วก็ลงไป
ได้
แม่มีหน้าที่นั่งสั่งการไปเก็บรองเท้าพี่มา เก็บเกิบให้พี่
ยังลึกอ่ะ
ไม่เป็นไร แม่จะถ่ายให้เขาดูด้วย ไม่มีปลา อีกอันหนึ่ง อยู่นี่ โอ้โหได้กบด้วยพี่น้อง โอ้โห
มีปลากบด้วย
โอ้ยได้กบด้วยลูก
นี่ปลา
โอ้โห มีกบด้วย
มีปลากบด้วย
โอ้โหสุดยอดเลย
ติดต่อเลย
สุดยอดเลยครับลูกพี่ อย่ากรีดอย่ากรีดหมานมากเลยได้กบสองตัว
ดูสิมีปลาด้วย
มีปลาช่อนด้วยมีปลาเข็งด้วย
แล้วกบสองตัวเหรอไม่ใช่สามตัวเหรอ
โหสุดยอดเลย สองตัวดูดิ
มีกบใจด้วย
เออมีกบจับ มือนี้กสิกลับบ้านละค่ะคลิปสั้นๆนะค่ะ ไปพี่ใหญ่จัดเปอร์เข้าบ้านกัน
ไหน
เราได้กบแล้ว ดีใจไหม ไปเลย
มินมิน มินอยากกบว่ะ
มันว่าเหม็นดากบพี่น้อง เว้ยปากกาสำอางไงน้ำบ่อาบ วันนี้จะเปิดสิ3 ขวบแล้วพี่น้อง แม่หนูดีใจหลายหลาย พอ3 ขวบแล้วมันก็ใหญ่เป็นบ่าวมันหูเหลืองแน่แหละพี่น้อง ว่ามันก็หูเหลืองด่ามันก็หูเหลือง จมให้มันก็เถียง นี่เขาเห็นหลุมป่าไว้เปิด นี่คือหลุมป่า อีปลาหลุมเขายะ อี ปลาหลุมบักหลายเลย แต่หลุมผู้อื่นด้วยพี่น้องบ่แม่นหลุมสาวหนุ่ย อีบยะ อีมันปวดขี้ อุ้ย ปลาหลุมพี่น้องกันนี่ละจ้า โอ้โห ง่าย เทผิดจังหวะ กบตัวบักใหญ่ ผัดตายพี่น้อง กบตายหนึ่งตัว อู้ กบใหญ่ ปลาช่อน เดี๋ยวที่เราเทออกเลย หาหม่องดึงเสือของตา ดึงออกทางไหนวะ ขนลุกคักพ่อเอ้ย เดี๋ยวออกเพื่อโตก็ได้ หาทางออกก็พอ ได้หลายคัก เดี๋ยวสิออม นี่ค่ะบักหอย ได้กบสองโต เฮ้ ยามลอบวันนี้ได้กบสองตัวนะคะพี่น้อง อุ๊ย ลืมไป ลืมหักขากบ หักขากบ โอ้ย เฮ็ดบาปเลยเนาะ หมานอยู่ ทั้งปลา ทั้งกบนะคะ เดี๋ยวสิเฮ็ดเมนูกับข้าวไปส่งตาทองนะคะพี่น้อง ยามลอบมื้อนี้ก็ถือว่าหมานเด้อพี่น้อง ได้หลาย พ่อใหญ่จัสเปอร์บ่ได้ขึ้นมานำแล้วเด้อค่ะ ส่งไว้กับตาทอง มีกบตัวนี้ คักแท้วะ